ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรและพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสกัดกั้นตรวจสอบระดมจับกุมคนต่างด้าวที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย รวมทั้งให้ดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยกระทำผิดกฎหมายก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศหรือกลุ่มคนร้ายข้ามชาติที่เข้ามาแฝงตัวก่อเหตุ หรือโดยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิด ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสาธารณชัยร่วมแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญดังนี้ คดีที่ 1 จับหนุ่มใหญ่ชาวฝรั่งเศสส่งออกโคคาอีนจับหนุ่มนายมาซองนามสมมติอายุ 39 ปีสัญชาติฝรั่งเศสตามหมายจับศาลอาญา ลงวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2567 ความผิดฐานพยายามส่งออกซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 2 โดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าอันเป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนและตรวจสอบทรัพย์สินดำเนินคดีตามกฎหมายสถานที่จับกุมในหมู่บ้านจัดสรรย่านถนนพัฒนาการแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร คดีที่ 2 รวบหัวหน้าแก๊งปลอมหนังสือเดินทางหนีหมายจับกบดานไทยพบใช้หนังสือเดินทางปลอมทำธุรกรรมในไทยหลายรายการ จับกุมนายเฉินนามสมมติอายุ 52 ปีสัญชาติชูรินามผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาลงวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2567 ในความผิดฐานปลอมและใช้หนังสือเดินทางปลอมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายสถานที่จับกุมบริเวณถนนสวนภูแขวงทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกรุงเทพมหานคร คดีที่ 3 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบ 3 เอเจนซี่หัวหมอปลอมเอกสารยื่นขอวีซ่าสถานทูต ได้รับการประสานงานจากสถานทูตต่างๆประจำประเทศไทยให้ตรวจสอบกรณีสงสัยว่ามีคนไทยที่ไปยื่นขอวีซ่าเพื่อไปท่องเที่ยวในประเทศแถบยุโรปจำนวนหลายร้อยรายจะใช้เอกสารประกอบการยื่นขอวีซ่าปลอมจึงสั่งการให้ ชุดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไปทำการตรวจสอบ ผลการตรวจสอบพบว่าเอกสารที่คนไทยนำมายื่นขอวีซ่า เช่นใบรับรองการทำงาน รายการเดินบัญชีธนาคาร หนังสือรับรองยอดเงิน ส่วนใหญ่เป็นเอกสารปลอม จากการสืบสวนพบว่ามีกลุ่มบริษัทเอเจนซี่รับยื่นขอวีซ่าให้กับคนไทย ที่ต้องการไปต่างประเทศ เป็นผู้ดำเนินการให้จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายค้นต่อศาลทำการตรวจกลุ่มบริษัทเอเจนซี่ดังกล่าว ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง